ให้เพื่อนๆมารู้จักกับ ผักติ้วทุกคน ผักติ้วโอ้ย ดู ดูทุกคน ยอดสวยๆสวยๆดู ได้ยินเสียงหักไหมคะ ไม่มีไม่มีไมโครโฟนไม่มีอะไรมานะ เดิน มาเดินกับน้องนิก แล้วก็มาเห็นแล้วก็เลย เลยเก็บ ให้เพื่อนๆชม อันนี้อันนี้เป็นดอกเอ็นยืดนะคะทุกคน อันนี้เป็นผักเอ็นยืด หลายๆคนบอกว่า เราสามารถเอาไป ไปทำไปต้มไปไปตำแล้วก็เอามาแกงกับหน่อไม้ได้ค่ะ ยังไม่เคยเหมือนกันนะเนี่ย ผักเอ็นยืด นี่ค่ะ นี้รู้สึกว่าจะเป็นเอ็นยืดตัวผู้นะทุกคน นี่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะ ลักษณะ เขาจะใช้ทำ เอ่อ เป็นชาดื่ม ทุกคน